สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตุ๊ดซี่ React นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะ React คลิปที่ต่างออกไปกันแล้ว
ปกติจะเป็นแบบว่า reaction แบบเพลงที่เปิด
อ่า
เพลงที่เปิดมาเอ็ม
ใหม่ หรือเป็นซีรีส์
วี ซีรีส์
ใช่เป็นอะไรที่แบบกำลังดังๆอยู่ช่วงเนี้ย
เออแต่อันนี้เป็น
แล้วก็
react
น้องตงตงอ่ะ
vlog
React Vlog นะคะ
เออ
ของผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกว่าฉันคลั่งรักเขาดีกว่าช่วงเนี้ย
ทำไมหล่อนมาข้างรักอะไรกันช้าจังน้องเขาดังมาตั้งนาน
ฉัน
น้องเขา
แล้วนะ
ฉันชอบเขานานแล้วตั้งแต่ The Star แล้ว
อ่ะน้องเขาดังมากๆเราก็เขาก็ประจักษ์เรื่องความหล่อมาสักพักใหญ่ๆแล้วนานมากแล้ว
กับความวิง
กับความวิ้งกับความชมพูของเขาต่างๆนานามันคือประจักษ์อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าช่วงเนี้ยมันยิ่งหนักเพราะว่าน้องเขามีความรักรับบทหนุ่มคลั่งรักตอนนี้นะคะเออเมื่อวานอะไรเห็นแม่บิ๊กอะเขาดูอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็มีคนแชร์กันเยอะมาก
หนุ่มข้างรักเออ เออ เออ
เออ
ก็เป็นคลิปตงตงกับแฟนเขาน้องเบสนะคะ
น้องเบสนะคะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าแม่หยุดดูก่อนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันแล้วมา
เออ
react กันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็คือขวยเขินกันไม่หยุดนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าความรู้สึกตอนดูนั้นมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่าคลิปนี้นะคะอยู่ในเพจคำสิง
อ่ะไป
Family Channel นะคะเป็นคลิปที่ชื่อว่าวันพิเศษล่องเรือเจ้าพระยาดินเนอร์บนดาดฟ้ากับพี่ตงตง
ค่ะ ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรประมาณนี้เอ
แค่ชื่อคลิปก็แบบนะ
อ
คนนี้คือน้องเบสน้องเบสคือลูกของพี่สมรัก
พี่สมรักคำ
ของพี่สมรักคำ
คำสิง
สิง
สิงห์
ส่วนตงตงคือผัวของพวกเรานะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเริ่มค่ะ
จะได้เป็นไหม นั่งเรือ
พี่ตรงพาหนูมาเที่ยว อร่อยใช่ปะอ่า ข้างรักเหรอ
แค่ไฮไลท์อ่ะ
ยืมเสื้อหน่อยดิ
แค่เขายิ้มมาแม่
อ่านั้นล่ะไปลุยอะไรมาเนี่ย
โหหน้า
ลุยอะไรมาเนี่ย
มึงเข้าใจปะการปกติการถ่ายรูปย้อนแสงอะ
เลนโคตรเบลอร์อะ ขอบคุณค่ะ นี่ไม่ตัดออกเลยนะเอาเรียวๆอย่างเงี้ยเลยแหละ
คนจะมืด อันเนี้ยสว่าง
ไม่
คนน่าจะชอบ
ทะลุออกมาได้ไงวะ
วันนี้พี่ตรงพาเบสมาไหน
พี่ไม่บอกหนูหรอก
เขา
<laughs>
พี่ไม่บอก
เรียกกันว่า
แล้วก็ไม่บอกทุก
พี่ไม่บอกหนูหรอก
พี่กับหนูเหรอ
คนด้วยแล้วทุกคนก็จะได้รู้พร้อมพร้อมเบส เดี๋ยวพี่ถ่ายให้หนูหลับตาปิดตาไปเลย อืม
ทำไมต้องเซอร์ไพรส์อ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ ก็อยากพามาเที่ยว ฮะ
เซอร์ไพรส์ป่ะเนี่ย
ไม่สบายพามานั่งกินข้าว
ตอนนี้ฉันอยากเอาเบสแบบหลีกกล้องไปนิดหนึ่ง
แค่เนี้ย แล้วทำไมบอกหนูว่าต้องถ่าย
เพื่อที่จะให้น้อง
YouTube อ่ะ
ฮะ
ตรงเข้ามานิดหนึ่ง
ทำไมต้องถ่าย YouTube อ่ะถ้าแค่พาพามานั่งกินข้าว
ไม่น้องเบลก็ถือกล้องก็เลยใกล้น้องเขา
อ๋อ
ทำไมต้องถ่าย YouTube
หน่อยแม
เออ
ทำไมอ่ะถ่ายเพื่อพี่ไม่ได้เหรอ
่
ได้แต่ทำไมอ่ะ
ตาเขาว่านะ
ป้า
เราก็กินข้าวเฉยๆก็ได้ไหมพี่ตรงเป็นคนบอกว่าให้ถ่าย
เวลามองแบบ
YouTube พี่จะทำอะไรอ่ะ
อะไร
พี่จะแกล้งหนูเหรอ
พี่ไม่แกล้งหนูหรอกใช่ปะ
เขาไปไหนกันเนี่ย
คนจะมาถ่ายรูป
อุ้ย
ทะเลเหรอ
ไปกินข้าว
ก็เหมือนเนี่ยเป็นแบบวัน
น่า
อ๋อ
พิเศษแม่
ขับเรือเนาะทำคอนเทนต์แบบว่าพี่ตรงขับแล้วก็นั่งถ่าย
ขับเรือ
นี่น่าจะรอลง
จริงเหรอ
ขับเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ย
เรือ
นั่งเรือนั่งเรือแบบทาน
เออ
เออเนาะ
อาหารบนดาดฟ้าเรือไง
ก็คือว่าเราร้านเนี่ยจะอยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา
โกโก้อะไรอย่างงี้ไหม
ได้
โกโก้เย็น
เอาโกโก้ปั่นเพิ่มหวานค่ะ
เพิ่มหวานด้วย
อุ้ยเหมือนหล่อนเลย
แสดงว่าพี่ตรงชอบคนกินหวานแม่
โกโก้มันหวานอยู่แล้วไม่พอต้องเพิ่มหวาน
เห็นไหม
งั้นก็ขาดพี่ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวพี่ได้ช็อตอีกอะเดี๋ยวพี่ได้ช็อตคน
ใครว่าหยอดพี่พูดจริงทั้งนั้น
น้องเบสขยับกล้องไปหนูนิดนึง
ซ้
น้องเบสคะ
นะ
ไม่เคยซ้ำค่ะ
หลีกนิดนึงแล้วเออแผนกล้องมาตรงนี้นิด
พี่พี่หยอดหนูอะไรพี่ไม่เคยซ้ำ
น้องเบนไม่รู้จัก
นึง
พี่พี่หยอดพี่พี่เป็น
แชร์ center อะ
โอ้แทน center หน่อยค่ะเบสค่ะ
อ๋อไปแล้ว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 
ำถ้าแบบ ยันแบบตอนแบบสมมติได้เป็นแฟนกันยังจะหยอดอยู่ปะ
ตอนนี้เขายังไม่เป็นแฟนกันหรอก
อะไรนะพูดอีกทีดิ
กำลังคุยคุยกันอยู่
พูดใหม่ดิยังไงนะอะไรนะ
สมมุติว่าแบบได้เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยยังจะหยอดอยู่ปะ หรือว่าพอได้เป็นแฟนแล้วก็ไม่หยอดละ
จะได้เป็นไหม
ไม่รู้ไม่ตอบคำถามหนูก่อนถามก่อนนะ
เอาปะ
โอ้ยแพ้ผู้ชายแบบนี้
เป็นอะไรโอ้ย
มันจะหยอดอย่างนี้แหละ
มึงทุกอย่างที่ทำอะแฟนแหละแต่แค่ยัง
พี่จะปวดตรงนี้แหละ
แต่
แฟ
ไม่พูดออกมา
สรุปเรากินร้านนี้เนาะไม่ได้มีอะไรใช่ปะ
นแหละ
ไม่ได้มีอะไร
แค่ถ่ายคลิปกินข้าวไหนอะ
ไปกินข้าวกินข้าวไงก็พี่สั่งข้าว
ก็พี่บอกว่าให้นั่งกินตรงนี้
ไปกินข้างนอกตรงนี้มันเห็นไหมล่ะ ไป
มีเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย
ไป
พี่มีพิรุธอะ
พูดอะไรคอนเทนต์ที่หนูพูดเมื่อกี้คืออะไรนะ
ทำอะไรจะทำอะไร เล่าสิ
ทำอะไรพี่จะทำอะไร
วันนี้พี่จะพาหนู นั่งเรือ
อ๋อเช่าเรือ
จริง
ข้างหน้าฉันจะไม่เรียกว่าอ้วนเลยเรียกให้เขาเรียกว่าหนูดีกว่าน่ารัก
นั่งเรือทำไมต้องนั่งเรือ
นึกว่า
ฮะ
ตัวเล็ก
หนูดีกว่าแม
เอาหนูพูดเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอนี่ไงคอนเทนต์พี่คิดให้แล้วก็ทำเลยนี่ไง
่เออ หูมึงเอางี้ดีกว่ากล้องใกล้หน้าเขาขนาดเนี้ยเป็นกระเทย
เราเป็นเรียวๆอยู่แล้ว จริง
พี่จะถ่ายหนู
อ่ะดันออกแล้วนะ
มานั่งเรือ
อย่าใกล้อย่างเงี้ย
ทัวร์แม่น้ำเจ้าพระยา
อย่าใกล้เยอะ
ทำไมอ่ะทำไมพาหนูมา
โอ้โหดูสายตา
อ่ะ
เห็นหนูเหนื่อยทำงานไง
มึงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากวันแรก
เหนื่อย ฉันก็เหนื่อยหมดแรงทำงานห้า
จริงเหรอ
เออดิ
วัน
เผาแล้วขนาดนั้น
ตาเขาหน้าเขา
น่ารักอ่ะ
ฉันรู้
น่ารักอ่ะ
ฮะ
นี่น่ารักอ่ะเห็นไหมโอ้ทำได้แม่
มึงอะไม่น่ารัก
น่ารักอะไร
หล่อนกับเบสมีอะไรไม่เหมือนกันบ้างดีกว่า
ไม่มีเลยชอบคนกว่าเหมือนกันด้วย
ไม่มีเลยเหมือนทุกอย่างเออ
ยังไม่ป้อนอีก <laughs> ยังไม่กินด้วยอีก
เป็นฉันคือป้อนแล้วป้อนอีกด้วย
เป็นกระเทยอ่ะก็ป้อนเลย
ให้อาหารปลาแล้วไม่ใช่โดดลงไป
ปลา
อยากบอกน้องเบนว่าวันหลังให้รวบผมเนาะลงไม่น้ำอ่ะ
ยาย ผมพี่ก็ยุ่ง
จากใจช่างทำผมนะคะ
เฮ้ยมุมนี้พี่หล่อมาก
จากใจช่างทำผม
ฮะ
เฮ้ยพี่หล่อมากเว้ย หล่อจริงพี่โคตรหล่อพี่ตรง
โอ้โห
นี่เราก็เราชมแล้วเราก็อวยอยู่กันนี้
เฮ้ยมันคือเรื่องจริง
จริง
พี่ตรงมุมนี้พี่หล่อมาก
อืม
จริงๆ
พี่หล่อหนูสวยก็เราก็เลยได้เหมาะสมกัน
โอ้โห
เหมาะเหรอ หนูไม่เหมาะกับพี่หรอกพี่หล่อ
ฮะ
เบส
แม่
เขาโหวตหล่อนแล้ว
โอ๊ยตา
เขาโหวตหล่อนขนาดนี้แล้วเราจะมาทำเป็นแบบไม่เหมาะสม
นี่แหละ
อะไรอ่ะ
น้ำเข้าตา
ปานหนักกันเลย
เบสทำอะไรก็ผิดอยู่แล้วเบสรู้ตัว
แซวแซว เธอเชื่อฉันยังว่าน้องเบสควรมัดผม
น้ำเข้าตาก็ผิด
น้องเพจมัดผมหน่อยจ้าเอาทะเลอ๋อน้อง
ถ่ายคลิปกับคนอื่นก็ผิดสนิทกับคนอื่นก็ผิดผิดทุกอย่าง
น้องอาจจะไม่รู้ไงเพราะว่าตรงเขาทำเซอร์ไพรส์เออแล้วก็อาจจะคิดว่ากินข้าวทั่วไปนั่นก็เลยไดผมมาสวยงาม
อ่า ไม่ได้เตรียมยาง
เออ
อุ้ย
อ่ะเข้าตาอีกละ
อีกแล้ว
นั่งตรงโอ้ยเขาเขาจะรักอะไรอะมอง
อุ๊ยมาแล้ว
ระวังเข้าตานะ
ตีน
เฮ้ยอร่อยปะ
โอ้เขาเข้าใกล้กล้องมากอะแต่เขาไม่มี
หิวอ่ะ
ไม่เคยไม่ไม่มีความตายอะเออ
ไม่มีรูขุมขน
คุยรู้เรื่องได้ยังไงวะ
ไม่เกิดขึ้นเลยอะ
ได้ยินไหมคะพี่ตรงพาหนูมาเที่ยว พี่ตรงพาหนูมาขึ้นเรือ
แต่ตอนนี้น้องคุยกับใคร
ไม่ใช่
อะไรของเขาครับเนี่ย
ตรงน่ารักมากๆเลย
จริงอ่ะ
อะไรของเขา
ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป ผมหนูแบบ ทุกคนเบนแนะนำนะใครจะมาขึ้นเรือมัดผม
ใช่จ้ะ
ต้องใช้หนังยางอะไรนะ
หนังยางรัดแกง
ใช่จ้ะ
เมื่อกี้ไปถามพี่เขาพี่ยืมหนังยางรัดแกงมามัดผมหน่อย แต่เขาไม่มี ร้อย
เขาดูแพงไปหมดเลยเนาะ
เออ
ดูเป็นผู้ชายแพงๆดูแบบ
เขาดูเป็นเจ้าของเรือ
โอ้โห
ตาย
ตาย
แม่มีหมอนไหม
กระเทยอะ
มีหมอนไหม
เจอแบบเนี้ย
แม่จิกหมอน
น้ำแตกอีดอกน้ำหลากลงขาลงนู่นลงนี่ไปหมดแล้ว
น้ำท่วมโลกแล้วนะเพราะน้ำท่วมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทีหนึ่ง
น้ำแตก
โอ้ยหวาน
ปกติก็จะมีแต่น้ำทะเลหนุนอันนี้น้ำหนีหนุน
น้ำดีหุ่น
น้ำหนีหนุน อากินข้าวเย็นละ
เดินเนอร์แล้ว
อ่าดัดฟ้าใช่
ขับเรือขึ้นยอดตึกเลยเหรอ
ขับเรือมา
แม่แม่เป็น <laughs> สะดุดเมื่อกี้
ใช่
เจเขาสะดุดอ่ะ
น้อง น้องสะดุดอ่ะ
น้องสะดุดตึงหนึ่งรอบเนี้ยเออก็หาถ่ายลง
น้องเบอร์อยู่นะลูก
มันก็ใส่ชุดเดียว
เบลอเบลอเบลอ
เบลอจ้ะใช่
แล้วเขาก็จะแบบสัมภาษณ์ว่าน้องมีความเป็นธรรมชาติก็ใช่ดิก็ไม่เตรียมตัวอะไรไม่ทันน่ะ ไม่ต้องเลยนะพอ
ก็นี่ไง
ตาเยอะ
เบนบ่นปุ๊บพี่ก็
อ่ะเนี่ย
มาก
ถอดออกไม่ต้องพี่
พี่เสื้อยืด
อุ้ยแขน
ตรงอยากเห็น
อุ้ย
อ่าโอเค
เขาอะ
แข็ง
ครับโอเคโอเค
เส้นเลือดแบบ
ใส่แจ็คเก็ตอย่างดีเป็นโอป้ามาเมื่อกี้
ก็พาคนพิเศษมาไม่ได้เลยที่ที่พิเศษก็ต้องพาคนพิเศษมา วันนี้เนี่ยรู้ไหม
อ
ใช่
โอ้เสื้อขาวของเขาว่าแม่
ืมกล้ามอ่ะ แค่เสื้อขาวตัวเดียวอ่ะ
โอ้
เซ็กซี่มากอืม
เอาอยู่แล้วอะเอาอยู่แล้วอะ
มึงเขาเหมือนทาลิปตลอดเวลาเลย
อืมผิวก็ดีอะ
อืม
โอ้ยคำใหญ่มากเลยเนี่ย
อืม
ในขณะที่ก็เธอปาดลิปแทบตายอะเขายังสู้เขาไม่ได้เลยอะ
ยังไม่ได้เท่านี้เลย
อืม ตีกันทุกวัน ใช่ไหม
ก็ต้องเจอมันก็ต้องตีกัน
น่ากลัวหนูอะ
แค่ยอมให้พี่ตรงตีแหละ
ทุกวันเนี่ยต้องมี
ไม่ใช่แม่ตีหมายถึงทะเลาะ
สักไฟต์หนึ่งนะ
ต้องแย่งแม่งอนเบา
อ่า
โอ๊ย ทุกคน พี่ต้องถือไฟให้หนูหน่อย
โอ้โหใช่ด้วย
มันมองไม่เห็น
อะไรครับ
ถ้าเป็นการเห็นดอกไม้อย่างงี้ก็จะแบบว่า
โอ
วุ้นเหร้อ เค้กวุ้นเหรอ
ให้หนูทำไม
ฮะ
มันไม่ใช่วันวาเลนไทน์พี่ให้หนูทำไมเธอให้ทำไม
ให้เฉยๆไม่ได้
แล้วให้ทำไม
เยเบสเขินนะเนี่ย
เขินเลยน้องเบคเขินเลย
เขินแล้วเขินแล้วแหละ
ก็อุตส่าห์มีโอกาสเออได้พาเที่ยว
พี่กินข้าวแล้วหนูคุยกันเรื่องดอกไม้
อืม อืม
ว่าเอ้ยหนูไม่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรแบบนี้หรอกชอบให้ผู้ชายให้ดอกไม้มากกว่า
อ่ะนี่ไงจัดให้แล้ว
ตายไปเลย
ประสบความสำเร็จ
พี่ตรงหนูเขิน โอ้ยขอบคุณนะคะ
เป็นเด็กดีนะ
โอ้
ไหม
สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูเขินอ่ะ
โอ้เขินลูกพี่เขิน
พี่ตรง โอ้ยเขียนให้ด้วยเหรอ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
หนูเขินนะเนี่ยไปแล้วปิดกล้องก่อนเดี๋ยว
อ้าว
อ่านไม่ได้หรอลูก
ข้างนอก
ไม่อ่านน่ะ
หนูเขินหนูจะไม่เสียอาการออกคลิป
หล่อเสียไปเยอะแล้วลูกเสียไป
หรอ
โอเคบ๊ายบายเขาก็รออยู่คนเดียวแหละดูดิเอาชุดมาเปลี่ยน
เยอะแล้วมาก
<laughs>
อ่ะลาลากันไปด้วยวุ้นวุ้น
ๆวุ้นดอกไม้วุ้นกุหลาบ
วุ้นดอกไม้นะคะอ่ะก็เออขอตบมือให้น้องเบสก่อน ยินดีด้วยจ้ะ
แม่แม่สายตาดูเก่งๆทำไมสายตาดูเก่งๆอ่ะ
ยินดีด้วยมากเลยค่ะ ที่ได้คนที่น่ารักมากขนาดนี้นะคะอันนี้บอกเลยว่าตรงๆก็คือ
หวานมากอ่ะ
งานดีร้อยเปอร์เซ็นต์
มีคุณภาพอยู่แล้วครับท่าน
โฟร์เอสสร้างสรรค์เวอร์ต้องไปฝึกให้ผัวพูดเรียกเราว่าหนู
<laughs> งานที่ จริง
แล้วเราเรียกเขาว่าพี่แต่ในขณะที่เราสามห้า
เราจะดูตัวเล็ก เราแก่กว่า
หล่อนไปฝึก ฝึกแฟนหล่อน
<laughs> เออ
เรียกแฟนหล่อนว่าหนู
เอาเรื่องหรอพี่
ให้เขาเรียกหล่อนว่าพี่
พี่พี่เกณฑ์
หล่อนก็จะเป็นพี่เคนกับหนู
<laughs>
จริงๆตั้งแต่ตามตรงๆมาเราไม่เคยเห็นตรงๆมุมนี้เลยเนาะ
เราก็จะเห็นอ่ะ
เขาก็เป็นแบบนักแสดง
ตั้งแต่แบบนัก
นัก
นัก
แสดง
แสดงนัก
นักร้อง
ร้อง
ร้อง entertainer บน
ใช่
ใช่เราเราไม่เคยเห็นมุมเขาในมุมที่เป็นแบบมุมบล็อกแบบใกล้ชิดขนาดเนี้ยแล้วก็คือ
เวทีอะไรอย่างนั้น
เออ
ใกล้หน้ามากด้วย
แล้วพอเราได้ดูอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเออเราได้เห็นมุมอื่นของนู่นนี่เวลาสายตาที่เขามองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่แล้วเหมือนเราเป็นเบสอะ
ใช่ในจิตฉันที่แกดูฉันนั่งเป็นเบสเลย
จะเกิดจะหน้าเบสไม่อยู่เป็นหน้าฉันแทนตรงนั้นใช่จริงๆคนมีความรักนะคะมันก็เหมือนกับว่ากินอะไรก็หวาน
ไม่อยู่เลยหน้าฉันจริง อืม อะไรก็หวาน
มองอะไรก็หวาน
ไปหมด ใช
มันก็นั่งกิน่น้ำเปล่า
ไปหมด
ก็เหมือนกับน้ำเปล่าขวดนี้ที่มันมีกลิ่นพีชกลิ่นหวานไงแม่เข้าใจป่ะใช่นี่คือวิตาเดวิตามินซีรสพีช
ทำไม เอาเหรอแม่ ปกติฉันกินฉันกินสีเหลืองที่เป็นรสเลมอน
หล่อนชอบตรงนั้นว่าแต่ไม่ใช่หล่อนสายพีชฉันคือสายพีชชอบกลิ่นพีชมากเป็นไงคะรสชาติ
ใช่ ไม่ใส่พีช
มันก็หวานหวานมีพีพีแต่หอมหอมอ่ะ
หอมหอม
หอมๆ
ถ้า
เออ
ใช่
คนชอบพีชคือ love เลย
ที่สำคัญมันศูนย์แคลอรี่ด้วยนะครับก็คือว่าเหมือนแบบสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักคุมแคลอรี่อยู่ก็สามารถกินได้สดชื่นหลังออกกำลังกายอะไรเงี้ยโดยที่ยังมีรสหวานซึ่งไม่ได้หวานแสบด้วยนะ
ที่คุมแคลอ่ะเออ หวานพอดีหวาน
เป็นหวานแบบ
หอม
นุ่มๆอ่ะเออ
ละมุนละมุนหอมๆแถมมีวิตามินซีตั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแม่
อ่ะ อ่ะ
สุดท้ายนี้ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากยินดีด้วยนะคะเบส
แม่หน้าแม่ไม่ตึงขนาดนี้ตอนยินดี
ไม่คือน่ายินดีเลยอ่ะ
ฉันยินดีกับเขานะคะเขาตรงๆเป็นคนน่ารักจริงอยากฝึกให้ผัวเราพูดหนูกับเรา
เออ ให้เรียกเราว่าหนู
ถึงแม้อายุน้อยกว่าเราสิบปี
เออให้จะเรียกหนู
สรุปผัวเดินมาบอกแม่วันนี้จะทำอะไรให้หนูกินมั้ง <laughs> ผัวผัวเรียกตัวเองหนู
แม่ผัวสับสนไม่เข้าใจ ผัวไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วอยากอยากให้เรียกฉันว่าหนูแต่ว่าแทนตัวเองว่าหนู
หนูแทน
แล้วก็แทนฉันว่าแม่ เป็น
แม่กับหนู
แทนที่จะเป็นผัวกับเมียเป็นแม่กับลูกแทน
ลูก
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามตุ๊ดซี่
อ่ะ
Recap นะคะเทปหน้าเดี๋ยวก็จะพยายามหาอะไรยิ้มมานั่งดูอีกดีนะคะ
หรือว่าใครอยากให้ทำอะไรเงี้ยก็พิมพ์เข้า
เออ
ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะดูว่า
มาในคอมเมนต์ได้
คอมเมนต์ได้เลย
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย